สวัสดีค่ะ จากรูปหน้าปกนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะพอรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้แอดมินจะพามาสักการะพระศิวะนะคะ เทพแห่งพลังบารมีและความสำเร็จที่บิ๊กซีราชดำริกันนะคะ โดยที่เนี่ยค่ะจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มเลยค่ะ สามารถเอารถมาจอดที่บิ๊กซีราชดำริเลยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตึกข้างๆค่ะ และเดินสกายวอล์กมาจากเกสรพลาซ่าหรือเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ค่ะ ถ้ามาที่ชั้น 2 นะคะ เพื่อนๆก็คือไปหาลิฟต์ค่ะ กดลิฟต์ไปที่ชั้น 6 นะคะ เพื่อนๆไม่สามารถไปที่ชั้น 7 ได้เลยนะคะ ไปที่ชั้น 6 ก่อน แล้วก็เดินมาที่ตรงศูนย์อาหารค่ะ จะเป็นตรงกลางนะคะ จะมีบันไดเลื่อนต่อมาที่ชั้น 7 ได้เลยค่ะ ชั้นนี้นะคะ มีชื่อว่าศรัทธาค่ะ ก็จะเป็นชั้นที่รวมแหล่งบูชานะคะ ที่เป็นเรื่องของการความเชื่อการมูแล้วก็ความศรัทธานะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะเป็นร้านค้าค่ะ ก็จะมีการขายเป็นพระพรหมพระพิฆเนศพระต่างๆนะคะ รวมถึงของเส้นไหว้ด้วยนะคะ
แล้วเขาก็จะมีร้านที่
อันนี้ค่ะทางบิ๊กซีค่ะจัดเตรียมของเส้นไหว้
ขายของไหว้นะคะสามารถมาไหว้ได้ค่ะ ก็มีชุดเล็กๆตั้งแต่ 100 200 250 นะคะ
เอาไว้ให้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้เตรียมมาสามารถมา
ทั่วไปเลย
ซื้อของเส้นไหว้ที่นี่ได้เลยนะคะมีตั้งแต่หลักร้อย 200 150ก็มีค่ะ
นี่ขายนมอย่างเดียวก็มีนะคะ ก็มีจุดธูปฟรีนะคะ
แล้วก็ธูปฟรีนะคะ
นี่ นี่ค่ะข้างหน้าห้าง ข้างหน้าทางเข้านะคะตรงที่เทวรูปพระศิวะ
ตรงไปค่ะก็จะเป็นป้ายบอกนะคะว่าประวัติของพระศิวะนะคะ
ก็จะมีบอกนะคะพระศิวะปางนั่งสมาธินะคะเรื่องราวของพระศิวะตรงนี้ค่ะ
เป็นเรื่องราวของพระศิวะว่า นำมาบูชายังไงแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์ทางไหนค่ะ
นี่แล้วก็จะมีศิวลึง เป็นเสาหลักเมืองนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการกล่าวถึงองค์ศิวลึงด้วยนะคะ
เครื่องเซ่นไหว้นะคะองค์พระศิวะก็คือจะเป็นเหมือน
เป็นเสาหลักของ ถือว่าเป็นเสาหลักของพระศิวะเลยค่ะ
ธูปน้ำดื่มนมนะคะ ดอกไม้สีขาวเน้นเป็นสีขาวค่ะ
ถัดไปนะคะจากป้ายนี้ค่ะ
เปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ
ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆค่ะก็จะถึง ทางเข้านะคะ
ตรงนี้ได้เลย
จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ของอาคารค่ะ พอออกมาข้างนอกตึกอะค่ะ ก็จะเห็นบริเวณลานกว้างเลยค่ะ อันนี้เป็นป้ายบอกขั้นตอนการสักการะองค์พระศิวะนะคะ อันดับแรกก็คือไหว้พระศิวะโดยสวดคาถาทั้งหมด 11 จบนะคะ เดินวน1รอบตามเข็มนาฬิกาและทำการไหว้องค์ศิวลึงนะคะ ให้นำน้ำวนที่องค์ศิวลึง 3 รอบตามเข็มนาฬิกาและรดน้ำ เสร็จแล้วให้เอามือนะคะ แตะที่น้ำมาพรมที่ศีรษะค่ะ นี่ สังเกตเลยนะคะว่าองค์พระศิวะนะคะ เป็นองค์ใหญ่นะคะ ปางนั่งสมาธิ ด้านหลังเป็นเหมือน ภูเขาหินค่ะ ก็จะเห็นถึงความ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรียกว่ามีความน่าเกรงขามค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นวัวค่ะ เป็นสัตว์ประจำของพระองค์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำการไหว้ขอพรไปพร้อมๆกับแอดมินได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็คือเอาขวดน้ำมาวนที่องค์ศิวลึงนะคะ ด้านข้างทั้งหมด 3 รอบค่ะ แล้วก็เอามือนะคะ พรมน้ำมนต์นะคะ มาแปะที่ศีรษะเพื่อความสิริมงคลนะคะ ไว้เพื่อนๆท่านไหนไปแล้วหรือมีเทคนิคอะไรนะคะ มาแชร์กันได้เพิ่มเติมนะคะ แอดมินรออ่านคอมเมนต์อยู่นะ สวัสดีค่ะ